ในห้องคือจะบอกว่าอากาศเนี่ยโฟลว์มากๆ แล้วก็ อากาศสดชื่นมากๆนะคะ ห้องไม่อับเลยนะคะ ตั้งแต่มีเครื่องนั้นจ้า
คือต้องย้อนกลับไปนะคะ คือห้องนี้จริงๆเป็นห้องเปล่าเนอะแล้วแม่จอยก็ทำการตัดสินใจนะคะ built in ห้องนี้ขึ้นมา แต่หลังจาก build ไปปุ๊บเนี่ยค่ะ คือมันก็จะอาจจะมีในเรื่องของกลิ่นนะคะ พวกสารเคมีบ้างนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านแม่จอยเนี่ย โดยส่วนใหญ่คือแม่จอยแทบจะไม่เปิดประตูหน้าต่าง เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากๆ ก็เลยตัดสินใจใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือการใช้เครื่องเติมอากาศ แม่จอยก็เลยหาข้อมูลแล้วในที่สุดก็ตัดสินใจใช้ของแบรนด์ CAPPLUS ค่ะ
ทางที่แม่จอยเลือกนะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะใน Shopee ก็จะมีนะคะ เป็นในส่วนของแบรนด์นะ ที่เราสามารถจิ้มตะกร้านะคะ แล้วก็สามารถใช้บริการได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ของแม่จอยจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นในแพลตฟอร์ม NocNoc นะคะ ก็มีเช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับของแม่จอยเลยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามปกติเลยค่ะ ทางนะคะก็คือช่องทางทางไลน์ค่ะ เราสามารถเพิ่มเพื่อนเราก็สามารถแชทคุยกับทีมงานนะคะ เพื่อให้ทำการติดตั้งนะคะ เท่าที่เช็คราคาดูเหมือนทางไลน์จะได้ราคาที่พิเศษที่สุดค่ะ
แบรนด์จะมีการประสานงานนะคะ ให้ทีมช่างเข้ามาติดตั้งที่บ้านของเราค่ะ ในการติดตั้งเครื่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะต้องเจาะผนังนะคะ ทีมก็มีการนะคะเช็คจุดที่ทำการติดตั้งนะคะ และทีมที่มาติดตั้งก็คือทีมที่สามารถติดตั้งแอร์ได้นั่นเองค่ะ ราคาที่เราทำการซื้อคือราคาที่รวมติดตั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ ตอบรับนะคะว่าช่างจะมาติดตั้งวันไหนนะคะ แล้วก็พอทีมช่างเข้ามาเขาก็จัดการได้เลยทันทีค่ะ จึงถือว่าเป็นเครื่องเติมอากาศที่ไม่ได้มีความยุ่งยากใดๆเลยนะคะ แต่เนื่องจากว่าในห้องแม่จอยอะค่ะ จุดติดตั้งเนี่ยเหมาะก็คือตรงนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้หน้าต่างคือเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องมีการต่อท่ออะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วเครื่องนี้จะบอกว่าใช้ง่ายมากๆค่ะ
เครื่องมีแค่เครื่องแล้วก็รีโมทเท่านั้นค่ะทุกคนก็สามารถใช้งานได้แล้ว ใช้งานค่ะให้กดปุ่มนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นปะมีไฟ standby เกิดขึ้นค่ะ เป็นกระพริบที่เป็นสีแดง เริ่มใช้งานนะคะถ้ากดปุ่ม low นะคะ ตัวเครื่องจะเป็นสีเขียวค่ะ ปานกลาง ตัวเครื่องจะออกเป็นสีส้มค่ะ High เครื่องจะออกเป็นสีโทนแดงนะคะ แล้วก็ตัว Sleep จะเป็นแบบเหมือนสีเขียวอ่อนๆ จะมีการกระพริบช้าๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นโหมด Sleep นะ ซึ่งเสียงเบามาก ที่สำคัญสำหรับปุ่มของเด็กนะคะ บ้านมีเด็กเนาะก็คือให้กด ค้างไว้นะคะ นี่เขาก็จะมีกระพริบเมื่อกี้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะคะ อันนี้ก็คือโหมด ของเด็ก ซึ่งเขาไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้นะคะ นี่
เพียงเท่านี้ทุกค่ำคืนของการนอนหลับของเราและครอบครัวนะคะ ก็จะทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ สดชื่น เครื่องสามารถกรองเชื้อโรคไวรัสต่างๆ ออกจากห้อง กรอง PM 2.5 สารก่อภูมิแพ้ในอากาศ ช่วยเติมออกซิเจน และทำให้อากาศบริสุทธิ์ ลดกลิ่นอับความชื้นและเชื้อราเรื่องพวกนี้พิสูจน์จากคลิปไม่ได้หรอกค่ะ มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองไปลองกันนะ